โอเคค่ะ
เอาไป
แนะนำตัว
อ่ะ สี่สามสองอ่ะแนะนำตัวเลยลูก
สวัสดีค่ะ แพรพลอยศรีสวรรค์สุขีวัฒน์มิสแกรนด์เชียงใหม่
อ่ะถามถึงความรู้สึกหน่อยค่ะวันนี้มาร่วมงาน
ค่ะแม่ วันนี้นะคะก็ตื่นเต้นมากแล้วก็สนุกสนานคึกคักมากนะคะ ตั้งแต่หน้าถนนเนี่ยยันหน้างานคึกคักมากคนเยอะมาก แล้วก็การต้อนรับของ PD เอง แล้วก็พี่ๆชาวสงขลาฮารอยเนี่ยก็คือแบบน่ารักมาก
ถามถึงความสำเร็จของเราสักนิดนึงหลังจากที่เราได้รับมงตำแหน่งมิสแกรนด์จังหวัดเชียงใหม่เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะแม่ ค่ะ ก็ดีใจอ่ะ เหมือนแบบเรากลับมาประกวดอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมแล้วปีนี้เรากลับมาได้จังหวัดเจ้าภาพ มันก็เป็นอะไรที่complete ไปอีกแบบอีกขั้นหนึ่งเนาะ
อืม
แล้วก็ปีนี้กลับมาก็คิดว่าเป็นตัวแม่อีกคนหนึ่งเพราะว่าปีที่แล้วเราได้top 10มิสแกรนด์ไทยแลนด์ไปแล้วเนาะปี 2020 ปีนี้ก็ต้องแบบที่หนึ่งแน่นอน คว้ามงทองแน่นอนค่ะ
เรียกได้ว่า complete จนเป็นดราม่าเลยหรือเปล่าเพราะได้แบบว่าเรามีการแบบว่าถูกรับคัดเลือกเข้าไปเล่นซีรีส์ด้วย
โอ้ยแม่ถามอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
แรงมาก ก็อันเนี้ยส่วนตัวไม่รู้เลย เพราะว่าเหมือนแบบว่าทางผู้กำกับทางนั้นนะคะเขาเลือกมา
อืม
แต่เนี้ยคิดว่าเขาน่าจะแบบเลือกจากแบบหลาย ๆ บุคลิก
อืม
แบบหลาย ๆ taste หลาย ๆ แนวอะไรอย่างเงี้ยเนาะในซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราอ่ะเป็นเจ้าภาพด้วยในการประกวดปีนี้เนาะอาจจะแบบเป็นการช่วยโปรโมทซีรีส์เรื่องนั้นด้วยอะไรเงี้ยก็ไม่ได้คิดว่าน่าจะมีปัญหาอะไรมาก
อืม อืม
เพราะว่ากองก็ออกมาชี้แจงให้กับ
อืม
ทุกๆคนได้ทราบแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เว็บแรกที่มันเกิดดราม่าขึ้นมาแบบว่าเขาเรียกว่ามันถึงขั้นแบบว่า PD บางจังหวัดออกมาโพสต์เลยเรารู้สึกไงบ้าง
โอ้โห ตอนนั้นก็คือขนลุกตั้งแต่แบบหัวจรดเท้าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ากลัวเขาจะตัดเราออกไงแม่ คือแบบเราก็ตั้งใจอะเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราสนุกเราอย่างเงี้ย
เออ
รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับเรา แล้วเราก็ตั้งใจมากๆ ก็แบบเฮ้ยมันจะเป็นยังไงนะ
อืม
เราก็รอเหมือนกัน เราลุ้นเหมือนกันว่าคำตอบแบบของกองออกจะมาเอาออกมาชี้แจงไหมอะไรอย่างเงี้ยสรุปก็คือกองออกมาชี้แจงเรียบร้อยแล้วทุกคนก็เข้าใจกันตรงกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็
จริงๆตอนที่ว่าไปร่วมเล่นซีรีส์
โล่งอกไป ค่ะ
บทที่ได้รับหรือว่า character อะไรอย่างเงี้ย มันก็มีบททุกคนใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ยไม่บอก
อ่า
เนี่ยชอบแอบถามหนูอีกแล้ว ดีนะหนูมีสติสตังค์อยู่เนี่ยตอนเนี้ยไม่ได้บอกไม่ได้ต้องรอติดตามนะคะ
เออ
แต่จะบอกว่าสนุก
อืม อ่า
สนุกแล้วก็น่าติดตามมาก
ออยแล้วออยเราอ่ะเรารู้สึกยังไงกับที่แบบบางคอมเมนต์แฟนนางงามเรารู้สึกว่ายังไงมันก็ไม่ควรที่จะแบบว่าเอานางงามที่มงของปีล่าสุดไปเล่นซีรีส์เฉพาะแค่บางจังหวัด
อ๋ออันเนี้ยอย่างที่บอกค่ะว่ามันเป็นการเลือกของผู้กำกับของกองถ่ายอะเนาะซึ่งตรงเนี้ยเราก็ไม่มีความรู้ในการคัดเลือกหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาอาจจะมีเหตุผลอะไรของเขาที่แบบเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
เรามีหน้าที่เป็นนักแสดง แล้วเราก็อยากเล่นอยู่แล้วอะเนาะเรา
อืม
ก็ดีใจอะซึ่งตรงนี้ก็คิดว่าแบบมันไม่น่าจะมีปัญหาใช่มันเป็นการโปรโมทของ
อืม
องค์กรมิสแกรนด์ไปด้วย แล้วเราก็support มิสแกรนด์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อยากบอกอะไรกับดราม่าที่เกิดขึ้น
ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ลองเปิดใจดูก่อนเพราะว่ามันน่าจะมีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยที่เขาเลือกมา แล้วก็อยากจะบอกว่ากองเขาก็ชี้แจงแล้วว่ามันไม่ได้มีเหตุผลบอสไม่ได้เลือกพี่ณวัฒน์ไม่ได้เลือกอะแล้วเนี่ยจากที่ประสบการณ์เคยประกวดมาแล้ว ต่อให้คุณแบบเต็งมงจ๋ามีกระแสขนาดไหนอะแต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วถ้าคุณอยู่กับมิสแกรนด์ไทยแลนด์อะทุกคน ก็อยากจะบอกว่าให้ทำให้เต็มที่ ถ้าคุณเจ๋งคุณแจ๋วคุณแบบดีจริงอะก็ไม่มีอะไรต้องกลัวฝากไว้เท่านี้ค่ะ
และอย่างปีล่าสุดพี่ณวัฒน์เขาได้ออกมีการมาไลฟ์สดมาว่า ปีนี้เขาต้องการหา star
ค่ะ
ในส่วนของเราเนี่ยเรารู้สึกว่าคำว่า star ของพี่ณวัฒน์เนี่ยเรามองว่ายังไงแต่ต้องเป็นคนแบบไหน
star เหรอสำหรับแพรพลอยเหรอพอรู้สึกว่าเป็นการที่เราสามารถสะกดจิตคนได้อะไม่ว่าคุณจะแบบทำเรื่องอะไรก็ตาม คุณสามารถทำให้ทุกคนอินแล้วก็ตามคอยตามไปกับเราได้ เป็นคนที่อยู่ในกระแสแล้วก็แสงตลอดเวลา เป็นคนที่อินเทรนด์แล้วก็ อัปเดตตลอดเวลาว่าแบบมีเทรนด์อะไรบ้างอย่างตอนนี้ก็เป็นการเมืองเนาะเพราะว่าจะมีการเลือกตั้งแล้วด้วยอะไรเงี้ยก็ทุกเรื่องทุกราวทุกคนสามารถเป็นแสงมีแสงได้อะไรเงี้ยค่ะใช่ก็ปีนี้แพรพลอยก็จะเป็นหนึ่งในแนวนั้นค่ะแล้วก็เราจะมาในลุค Beauty Queen และอยากจะบอกว่า Beauty Queen ก็สามารถเป็น star ได้ก็ฝากติดตามปีนี้นะคะ เราจะทำให้ดูว่า star ในแบบ Beauty Queen เป็นยังไง
และอย่างความพร้อมของเราในการที่จะเป็น
ค่ะ
star ปีนี้แค่ไหนแล้ว
ค่ะ ปีนี้ใช่ไหมจะบอกว่าทุกคนอ่ะจะเห็นว่าแพรพลอยอ่ะปรับเปลี่ยนหลายๆหลาย ๆ ด้านเลย ไม่ว่าจะแบบการเดิน body หรือว่า look ต่างๆ เพราะแต่ก่อนอ่ะเราเป็นแบบ beauty queen จ๋าที่แบบจ๋าเลยแต่ปีนี้เรากลับมาใน
เออ
feel ที่สบายตามากขึ้นเราสามารถเล่นซีรีส์ได้
อืม
เราสามารถเป็นดาราได้ เราสามารถ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้ใช่ตรงนี้แหละที่มันสามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสามารถตามทันโลกได้ตลอดเวลา
อ่า อ่า
ซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นข้อดีกับของแพรพลอยแน่นอนค่ะ
ปีนี้คือพร้อมมาก
ไหนๆก็เราก็บอกว่า ไหนๆเราก็บอกว่าเราสามารถเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้สามารถขายของได้
แน่นอนค่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นไหนพูดข้อดีของเวทีมิสแกรนด์ที่ทำให้เราตัดสินใจมาประกวดหน่อยสิ
จะบอกว่าเวทีมิสแกรนด์เนี่ยเป็นการให้ความเท่าเทียมจริง ๆ ทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นแบบลูกชาวนาชาวไร่หรือเป็นแบบคนลูกขายคนขายน้ำเต้าหู้อะก็สามารถมาแบบแสดงศักยภาพของตัวเองได้ไม่ถ้าคุณอ่ะแบบแค่มั่นใจแล้วก็กล้าเอาชนะความกลัว คุณสามารถมายืนที่เวทีมิสแกรนด์ได้เลย ตรงนี้แหละค่ะมันเป็นการที่ แสดงความแบบความเท่าเทียมจริง ๆ แบบไม่มีการดูถูกหรือแบ่งชนชั้นแน่นอน อยากจะให้ทุกคน support มิสแกรนด์เยอะๆนะคะ เหมือนกับที่แพรพลอยค่ะ เชื่อแล้วก็รักในองค์กรมิสแกรนด์ไทยแลนด์ค่ะ
สัญญาว่าจะทำให้เต็มที่ให้สมกับการเป็นเจ้าภาพของปีนี้เลย
แน่นอนค่ะ หนูจะบอกว่าสงกรานต์นี้สนุกแน่นอน อยากให้มาเล่นสงกรานต์กันที่เชียงใหม่นะคะ เพราะว่าเราอะห่างหายจากความคึกคักจากโควิดไปนานมาก ปีนี้จัดเต็มแน่นอน ตอนนี้ก็คือวางแผนเตรียมงานทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ แฟนนางงามทั่วโลกเลยไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะคะ มากันเยอะๆค่ะ เมษายนนี้ที่เชียงใหม่ค่ะ
แล้วเราในฐานะเจ้าภาพเตรียมต้อนรับเพื่อนๆนางงามอีก
ค่ะ ค่ะแม่
76 จังหวัดอย่างไรบ้าง
โอ้ก็จะบอกว่าโรงแรมสถานที่ที่พักต่างๆ หรือว่าแบบอาหารการกินก็คือเลิศ5 ดาวจะบอกเลย ไม่มีมาขี้หมงขี้หมูขี้หมาอะไรอย่างเงี้ยเบิ้มเบิ้มอ่ะไม่มี
อันนี้การัน
เออ
บอกเลย
ตีความพร้อมนะคะทุกคนค่ะแฟนๆนางงามนี่ค่ะ
ใช่
ให้ดูอะไร
เออ ว
แม่หนูเขินนะ
อะไรคะอะไรคะถามก่อน
คืออะไรอ่ะคืออะไร
นี่ค่ะ
อันนี้แอบเห็น
อ่ะ
อันนี้แอบมา
อ่ะ
เออไม่ได้ค่ะ แอบมาหาเสียงคือด้านหลังเนี่ยจะเป็น
อ่า
QR code ด้อมแพรพลอย
เออ
ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็เป็นรูปแบบจึ้งๆแบบว่าแบบพุ่งมาเลยอ่ะมองตั้งแต่
อ่า
200 เมตรก็คือเห็นเลยว่ายายนี่คือแพรพลอยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็มาแจกค่ะเป็น limited edition อันนี้มีประมาณแค่ 200ถึง300 ใบ
อื
คือเข้าด้อม
ม
ใช่ เข้าด้อมได้เลยก็คือเดินแล้วฝากด้วยนะคะ
เลย
ฝากเดินด้วยนะคะแม่แม่
ปีนี้เชียงใหม่ก็ไม่ธรรมดานะ
เป็นงานไหมเป็นงานไหมใช่ และแอบอูไปก่อนว่า ตอนนี้ก็มีการ train เรื่องการตอบคำถามการพูดอะไรอย่างเงี้ยด้วยใช่
อืม
แล้วก็มีหลาย ๆ เรื่องที่แบบว่าไม่ได้แบบปล่อยออกมาว่าเรากำลังแบบซุ่มอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะฝากติดตามเราหน่อยฝากแม่นางงาม
ค่ะ ก็ปีนี้นะคะ ฝากแพรพลอยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ถ้าใครอ่ะมีเชียร์อยู่ใช่ไหมก็ฝากแพรพลอยไว้อีกหนึ่งคนนะคะ เป็นลูกสาวตัวน้อยๆคนนี้นะคะ แล้วก็สามารถเข้าด้อมได้เลยหรือว่าติดตาม IG นะคะ praeploy_ssw ค่ะ หรือว่าเพจ Facebook นะคะ แพรพลอย praeploy ค่ะ
อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยอ่ะถือให้
เอาไม่
อ่ะถือให้อ่า
ขอบคุณนะคะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์ QR code ด้วย
ไผ่หลิว ไผ่หลิวอยู่
ฝากด้วยนะคะ
ของพี่ไปลงเพจเล็กซี่กัดบักกะแฉด้วยนะของพี่โฟกัส
ได้อุ้ยจริงเหรอคะ
ใช่ เมื่อก่อนพี่ก็ลงเราอยู่
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวภาพนิ่งภาพนิ่งภาพนิ่ง โอเค
แป๊บนึงนะ